สวัสดีครับทุกคนวันนี้คุณผู้ชม jiratchaya sakura กันค่ะวันนี้มาเล่นเกม miniworld กันนั่นเองโอ้โหแล้ววันนี้นะคะเราจะมาเอาชีวิตรอดสิบวันกันนะคะ เราไม่อยากเดี๋ยว เอาไปตัดไม้ก่อนเราก็ไม่อยากเอ่อทำห้าสิบวันร้อยวันอะไรนะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์ไงทุกคน เออตกไหม ขึ้นก่อนนะ เดี๋ยว นี่เลยนะคะ นี่เราเข้ามาถ่ายรูปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ อันนั้นอะไรวะไม่มีอะไรพูดแล้ว นี่เลยนะคะเราจะมา ทำความสะอาดไม่ใช่ อะไรว่าถางหญ้าแล้วของมันก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวขอ ทำอะไรวะจำไม่ได้อันนี้วางได้ไหม ไม่ได้เลยทุกคน นะคะ เดี๋ยวโอ้โห ชื่อเราคือตำบักหุงนะทุกคน เราก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นมาได้ยังไงนะชุดอันนั้นอะ เราอุตส่าห์แต่งแล้วมันก็มาเป็นชุด character ตัวนี้เลย นี่เดี๋ยวครับทอดก่อน เดี๋ยวมันสิบทแจ้งนะทุกคนมันมืดอื้อคือมากเลย โอ้โหอะไรว่าปวดแขน อะไรไม่รู้จะพูดอะไรพูดไปก็ไม่มีอะไรทำอ่ะ เออก็พูดเลยวะ เดี๋ยวนะเออไปดูกัน นี่เลยทุกคนตอนนี้ก็จะมา เอ่อ อะไรวะเราก็จะมาแจ๊ะนก ตูตูกันนะคะ อันใด โอ้ยมันยังไงโอ้ยบไดภาคสมัย ไอ้กูปัญหาเลย โอ้ย ขออภัยในความยาวด้วยนะคน ฮิวฮิว เดี๋ยวนะทุกคน ตัดเอาเซอรี่ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ห่วย นี่ทุกคนตอนนี้เราจะมา ย่างเนื้อ นกกันค่ะ นี่เลยย่างได้แล้วแป๊บเดียวย่างได้แต่ว่ามันทุบยากมากเลย อะไรวันนี้อ๋อจีไฟ นี่ทุกคนตอนนี้ก็ เอา มัน ครับไม่ได้ทุกคน เรามีวัตถุดิบหินไม่เพียงพอนะ <laughs> เดี๋ยว อะไรวะ พากไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวจะมี อี พี หน้าอยู่นะทุกคนเดี๋ยว เราจะมาคราฟของกัน ครับอะไรดีนะ นี่ทุกคน ไม่รู้จะคาบอะไรเตาเผาคาบไม่ได้ คาบหนึ่งก็แล้วกัน เย่ได้แล้ว เดี๋ยวเอามันขุดไม่ได้ อันนี้ก็ขุดยากอยู่เด้อ ใช้อันนี้ดีกว่า นี่ได้แล้ว ปุ๋ยฝ้าย เฮ้ยตัวอะไรอะ ตัวฮิปโปเหรอ ตัวกอริลลาเหรอดูสิว่าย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 โอ้ยโอเคได้แล้วนะ มันคืออะไรอะ โอ้โห เนื้อวอวีวอ เนื้อวอวอ แวแวเอามันขุดไม่ได้อะพี่น้องประชาชน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาแล้วว่าจะเอาดอกไม้ไปตกแต่งบ้านเอา เอาเนื้อฉัน เอาหาบ้านไม่เจอทุกคน เดี๋ยว เออเจอบ้านแล้ว นึกว่าจะหลงทางนะทุกคน นี่นะคะ ตอนค่ำกำลังจะไปวันที่สองวันนี้เราจะมา อ่าทำถึงตอนที่สองก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยววันอื่นเราทำตอน เอ่อ โอ้วันที่สองทำถึงวันที่สองแล้ว แล้วไม่รู้ เดี๋ยวไปพิมพ์ในคอมเมนต์นะ นี่ ขอสร้างบ้านก่อนนะ เนี่ยทุกคนตอนนี้ก็จะมา เอ่อ แจ๊ะกวางกันนะคะ อ้าอย่ามาทำฉัน อย่ามาทำฉัน อย่านะ อย่ามาทำฉัน เออ ตุยเย่ทุกคนตอนนี้ก็จะมา เก็บกันนะคะ โอ้ย นี่เลยนะ เราอยาก อ่า อะไรวะ อยากเล่นอันนั้นมากเลยอะ แต่ว่าเราขี้เกียจเล่นแบบหอนออนไลน์อะ <laughs> นี่นะคะ เราจะขุดหิน ใกล้จะจบแล้วนะ ตอนนี้วันนี้ โอเคทุกคนก็ขอจบแค่นี้นะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เจอกันอีพีหน้าเด้อ